รางวัลที่หนึ่ง เฮ้ย ต้องไปบอกบอยต้องไปบอกบอยแล้ว
แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ
นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะ บอย มะเหมี่ยวเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะ มะเหมี่ยว บอยเป็นแฟนฉันนะ ทำไมพวกเธอสองคนหักหลังฉันแบบนี้อ่ะ
เมย เธอเป็นแค่แม่บ้านเนี่ย เธอเองนั่นแหละที่ไม่เหมาะสมกับบอยอ่ะ
ใช่ เธอรู้ไหมว่าฉันอายแค่ไหนที่ต้องคบกับแม่บ้านกระจอกกระจอกแบบเธอ
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ เอางี้ไหมงั้นเดี๋ยวฉันหารปภที่ฉันรู้จักอ่ะแนะนำให้เอาไหมเผื่อว่าเธออาจจะถูกใจไง
อืม
คนนี้แฟนใหม่ฉัน ขำอะไรอ่ะ
เปล่าก็ แม่บ้านกับเด็กเสิร์ฟเหมาะกันดีนะ
ใช่ แล้วฉันว่านะฉันกำลังจะไปซื้อบ้านใหม่ บ้านที่คนรวยๆเขาอยู่กันนะ หลังหนึ่งเนี่ยก็ตั้ง5-6 ล้านเลยนะ ของบริษัทแอคชั่น ฉันว่าเนี่ยอย่างพวกแก คงไม่มีปัญญาซื้ออะ
ไม่มีปัญญาซื้ออะไรครับ บ้านหลังแค่นั้นเอง ผมซื้อได้สบายๆอยู่แล้ว
เฮ้ย แกอย่าพูดบ้าๆนะ <laughs> บ้านหลักล้านนะเว้ยไม่ใช่บ้านหลักร้อย อย่ามาตลกหน่อยเลย
งั้นไหนๆก็จะไปซื้อบ้านแล้วนี่ งั้นก็ไปซื้อด้วยกันเลยสิพรุ่งนี้
ได้สิครับ ผมไปแน่นอน
ไปกันเถอะค่ะ
ไปครับ
นะ ฉันขอโทษนะ ที่เอานายมาเกี่ยวด้วยอ่ะ ฉันขอ อะไรอีกสักอย่างได้ไหม ช่วยเป็นแฟนฉันอีกวันหนึ่งนะ
ได้สิ แน็กเต็มใจช่วย
ขอบใจนะ
เจอกัน
ขอบใจนะที่มา
อืม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันมาดูบ้านนะคะ มีแบบบ้านให้ดูไหมคะ
อ๋อมีค่ะ นี่ค่ะเชิญดูก่อนนะคะ
มาจริงด้วยแฮะ เธอนี่คงอยากชนะฉันมากเลยละสิ แต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ย เชิญออกไปได้เลยนะ ฉันไม่ว่าอะไรเธอหรอก
ฉันจะมีเงินหรือไม่มีเงินเนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอ คุณคะ ฉันเอาบ้านหลังนี้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสัญญาสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าเซ็นตรงนี้ได้เลยนะคะ
ฉันเอาบ้านหลังนี้ค่ะ
ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าท่านนี้เขาจองไว้ก่อนแล้วอะค่ะ
เนี่ย ฉันเป็นถึงน้องสาวผู้จัดการนะ เธอควรจะให้สิทธิ์ฉันก่อนสิ
แต่ว่า
เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ถ้าดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วเนี่ย ควรรู้ไหมว่าควรเอาใจใคร ยายเนี่ยมันเป็นแค่แม่บ้าน มันไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ทำให้อารมณ์เสีย แต่ว่าการบริการลูกค้าทุกท่านเป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
มะเหมี่ยว ใครบอกเธอว่าฉันไม่มีเงินจ่ายฮะ ฉันเพิ่งถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ราคาบ้านแค่เนี้ย ฉันจ่ายได้สบายๆเลย
ใครจะไปเชื่อ ถ้าอาจจะแต่งเรื่องมาหลอกผู้คนก็ได้นี่ ใครจะไปรู้
12 ล้าน มะเหมี่ยวฉันไม่แต่งงานกับเธอละ เมยขอร้องนะยกโทษให้ผมเถอะนะเมย
ปล่อยมือแฟนผมเดี๋ยวนี้
ลุกขึ้นมาเลยนะ
คุณลูกค้าคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะชำระเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเป็นเงินสดดีคะ
บอย ไหนๆเราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้วอ่ะงั้นคุณก็ช่วยจ่ายค่าบ้านให้ฉันหน่อยสิ
ไม่ตกไม่แต่งมาแล้วเธอเซ็นเองเธอก็จ่ายเองเลย
งั้นฉันไม่เอาแล้วบ้านเนี้ย ให้ยายคนนี้ไปแล้วกัน
ถ้าคุณลูกค้าจะยกเลิกสัญญาคุณลูกค้าต้องเสียค่ามัดจำ500,000 บาทนะคะ
500,000ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
เอะอะโวยวายอะไรกันนะ
พี่เจฟช่วยมะเหมี่ยวด้วยคนพวกเนี้ยมันรังแกมะเหมี่ยวอ่ะ
ใครบังอาจมารังแกน้องสาวฉัน
ฉันเอง
ท่านประธาน
ท่านประธานเหรอ
นี่เจฟ คนนี้คือน้องสาวนายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ยังไงพี่เจฟหนูเป็นน้องสาวพี่นะแล้วพี่ก็ต้องช่วยหนูด้วยหนูต้องจ่ายค่ามาจำตั้ง500,000เนี่ยเยอะก็เยอะ คุณคะคุณช่วยยกเลิกค่ามัดจำให้หน่อยได้ไหมคะเงินเยอะขนาดนี้ฉันไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกให้ แต่คุณต้องขอโทษเมยก่อน
เมย ฉันขอโทษเธอจริงๆนะที่ฉันดูถูกเธอแล้วก็ แย่งแฟนเธอมา
เดี๋ยวก่อนสิครับบอย นี่คุณทำงานที่บริษัท KB Group ใช่ไหมครับ ผมเป็นเจ้าของที่นั่นเองแหละ งั้นผมขอไล่คุณออก
ฮะ ไล่ผมออกเหรอครับ คือผมขอโทษจริงๆครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เมยช่วยพูดกับเขาให้หน่อยสิว่าไม่ให้ไล่ผมออกอ่ะนะเห็นกับที่เราเคยเป็นแฟนกันนะเมยผมขอร้องอ่ะ
ฉันไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละ ใครทำอะไรไว้ก็รับผิดชอบเอง
งั้นผมขอเชิญพวกคุณสองคน ออกจากบริษัทผมไปได้แล้ว ถ้าไม่งั้น ผมจะเรียกให้รปภ.มาลากตัวพวกคุณสองคนออกไป
โอ๊ย
ไอ้บอยไหนมึงบอกว่ามึงมีเงินไง
คุณชมพูครับ คุณทำงานได้ดีมากเลยนะครับ งั้นผมจะยกตำแหน่งให้คุณ เป็นผู้จัดการสาขานี้แล้วกันนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ถ้าแชมป์เป็นผู้จัดการ แล้วผมอะครับ
ไปกันเถอะครับเมย
เอ้า เฮ้ย
ขอบใจมากเลยนะ
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาทำฉันให้ไว้วัน ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจแค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไป